สะเทือนวงการ นิวเคลียร์หรรษาประกาศเลิกกับสามี ดีเจเพชรจ้า เหลือเพียงสถานะพ่อแม่ของลูกเท่านั้น เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นในโซเชียลที่วิพากษ์วิจารณ์กันเมื่อไม่นานมานี้ เมื่อก่อนหน้านี้เหล่าบรรดาแฟนคลับ ต่างพากันสงสัย เมื่อนิวเคลียร์หรรษาไม่ลงรูปคู่กับสามี ดีเจเพชรจ้า มาพักใหญ่แล้ว อีกทั้งก่อนหน้านี้สาวนิวเคลียร์ก็ได้โพสต์คำคมปริศนาชวนคิด โดยระบุข้อความว่า after all life got on แปลว่าหลังจากนี้ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป จึงทำให้แฟนๆต่างแห่เข้าไปคอมเมนต์ถามว่า ความรักของทั้งคู่นั้นยังเหมือนเดิมอยู่หรือไม่ จนต่อมาทางด้านของนิวเคลียร์หรรษา ก็ได้ออกมาพูดเป็นครั้งแรกว่า รับมีปัญหากับสามีดีเจเพชรจ้า จริง โดยสาวนิวเคลียร์หรรษาได้เปิดใจผ่านช่องทาง YouTube ของเธอเอง และได้พูดถึงประเด็นดังกล่าว เราสองคนมีปัญหากันจริง คือทุกบ้านมันก็มีปัญหาเนอะ อยู่ที่ว่าจะแก้ปัญหายังไง ตอนนี้เรากำลังแก้ปัญหาในทางของเรา แต่ว่าไม่ได้มีเรื่องมือที่สามแต่อย่างใด และก็ไม่ทะเลาะกันจบนะ และล่าสุดก็ต้องบอกว่า ช็อกสะเทือนวงการ เมื่อนิวเคลียร์หรรษาประกาศเลิกสามีดีเจเพชรจ้า เหลือเพียงสถานะพ่อแม่ของลูกเท่านั้น โดยงานนี้สาวนิวเคลียร์หรรษาได้โพสต์ระบุข้อความผ่านทางอินสตาแกรมว่า นิวขอพูดตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้นิวกับพี่เพชรจ้า เราเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยา เป็นเพื่อนรักกันสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ หลังจากนี้เราอยากทำหน้าที่พ่อและแม่ของไทก้าให้ดีที่สุด เราไม่ได้โกรธหรือเกลียดกัน ไม่ได้มีเรื่องมือที่สาม พี่เพชรดีกับนิวมาก เป็นพ่อที่ดีที่สุดของไทก้า เรารักกันมาตลอด แต่บางครั้ง ความรักมันก็ไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าเราสองคนจะสามารถอยู่ด้วยกันได้เสมอไป มันมีเรื่องทัศนคติ การใช้ชีวิต และเรื่องซับซ้อนมากมายที่ทำให้เราทั้งคู่มาสุดทางของเราแล้ว และเราก็ได้พยายามที่สุดแล้วจริงๆ นิวอยากจะให้ทุกคนยอมรับในการตัดสินใจของเราทั้งคู่นะคะ เราแฮปปี้ที่จะอยู่ในจุดนี้ เรายังห่วงใยกัน ปรึกษากันเลี้ยงลูกด้วยกัน และนิวขอโทษพี่ๆสื่อตรงนี้นะคะ นิวจะไม่ขอตอบพี่สื่อ หรือออกรายการเพื่อพูดถึงเรื่องนี้อีก เพราะทุกอย่างที่นิวพูดไป เมื่อไทก้าโต เขาจะต้องเห็นมัน เมื่อเขาเห็น นิวอยากให้ไทก้ารู้ว่า ถึงป๊ากับมีจะเปลี่ยนไปยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปเลยนั่นก็คือ พ่อกับแม่ มันจะยังคงอยู่ตลอดไป เราจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด น้องก้าจะเติบโต โดยมีพ่อและแม่เคียงข้างเสมอ รักลูกที่สุด ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอบคุณครอบครัวพี่เพชรที่เอ็นดูนิวมาตลอด โดยเฉพาะครอบครัวของนิวที่เข้าใจ และเป็นพลังให้นิวเสมอมา รักมากค่ะ